ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆบอกเลยว่าของชิ้นนี้มันเท่มากๆเลย มันคือ Valkyrie นะคะฮาโลวีนสีแดงดำอันนี้บอกเลยว่าผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้เช่นกัน และของชิ้นนี้นะคะทำง่ายมากๆ เขาแจกเพียงแค่ หกพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ ของยังไม่ลดเลยนะคะน้องๆรีบมาทำตั้งแต่ตอนเห็นคลิปเลยก็ได้นะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งพี่แป้งก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆหลายๆคนเปิดเทอมกันหรือยังคะ ส่วนใครที่ยังไม่เปิดบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพราะน้องๆนะคะจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map นี้เป็นเวลา สามร้อย นาที สามร้อย นาทีก็เท่ากับ ห้า ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งหากน้องๆไม่ได้ทำอะไรแล้วว่านะคะก็สามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้ หากน้องๆมีธุระต้องทำอย่างอื่นแล้วออกจาก map ไปกลับเข้ามาเวลายังนับต่อนะคะ ไม่ได้ถูก reset ไป ซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายค่ะน้องๆ คนเล่นเนี่ยน้อยมากๆนะคะ ประมาณ สามพัน คน และของมีตั้ง หกพัน ชิ้นน้องๆ ที่จะมีโอกาสได้ของชิ้นนี้เยอะมากๆ ใครอยากได้รีบมายืนตั้งแต่ตอนเห็นคลิปเลยนะคะ